สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ลูกค้ากลับมาพบกับแหม่มอีกแล้วนะคะ ลูกค้าในช่องของแหม่มรถสวยนะคะ วันนี้ค่ะแหม่มอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะ มีรถมานำเสนอเลยนะคะ เป็นรถนะคะที่ติด top five ของเพชรยนต์นะคะ นั่นคือ Toyota Vios นะคะ ลูกค้ามาบอกก่อนเลยนะคะ ลูกค้ามีทั้งโฉมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น gen นะคะสองนะคะ หรือเป็นโฉมปัจจุบันนะคะ ลูกค้าราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ออกได้ทุกอาชีพค่ะ ขอให้คุณมีอาชีพที่ชัดเจนตรวจสอบได้ค่ะ ก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะ ลูกค้าดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะ รถเรามีเล่มทุกคันค่ะ ไม่มีการชนหนักนะคะ ลูกค้าถึงโครงสร้างค่ะพลิกคว่ำจมน้ำนะคะสำหรับนะคะ รถทั้ง ห้า คันนี้นะคะ ใครที่สนใจรีบติดต่อมามาเลยนะคะ เบอร์แหม่มจะเป็นเบอร์ ศูนย์แปดศูนย์ ค่ะ สี่ศูนย์สาม ค่ะ ศูนย์หนึ่งหกสาม นะคะ ลูกค้าใครที่สนใจนะคะ เปิดทำการทุกวันค่ะ ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งนะคะ ถึง ห้าโมงเย็นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคันแรกกันเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับนะคะคันแรกนะคะเป็นสีออกสีเป็นออกสีม่วงเนาะสำหรับรถคันนี้จะเป็นทะเบียน หนึ่งกไก่งองูนะคะ เจ็ดเก้าสี่แปด นะคะ ลูกค้าเป็นเขาเรียกว่าเป็นโฉมหน้าหมูนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ก็ติดต่อมามาได้เลยนะคะ ผ่อนต่อเดือนเริ่มต้นแค่เพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวมาต่อคันที่สองกันเลยนะคะ ไปกันอย่างรวดเร็วนิดนึงนะคะ ในส่วนของคันที่สองค่ะเป็น Toyota Vios ค่ะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบหก คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เป็นสีบอลทองนะคะ ลูกค้ารถคันนี้ยังไม่ได้ติดจองนะคะ ผ่อนต่อเดือนประมาณ เจ็ดพัน เท่านั้นนะคะ ลูกค้ารายละเอียดนะใครอยากดูคันไหนนะคะ ลูกค้าก็ request มามานะคะ เดี๋ยวแหม่มนะคะ จะพาไปดูทุกซอกทุกมุมนะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของคันที่สามนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะเป็น Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เป็นสีที่หายากด้วยนะคะ เป็นสีเทาดำนะคะ รีบติดต่อแหม่มเข้ามาเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ ในส่วนของคันที่สี่ค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น Toyota Vios ค่ะ เป็นแค่ หนึ่งจุดห้า E นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด เหมือนกันนะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ทะเบียนจะเป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ ลูกค้า ใครนะคะที่ชอบนะชมของ Vios นะไม่น้อยนะ แนะนำคันนี้ค่ะ และนะคะเรามาดูคันสุดท้ายเลยนะคะ เป็น Toyota Vios ค่ะ เป็นแค่ หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เป็นสีที่หายากนะคะ เป็นสีขาวนะคะ ใครที่สนใจติดต่อเข้ามาเลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ขอให้คุณนะคะมีอาชีพนะคะที่ชัดเจนนะคะ สามารถตรวจสอบได้ค่ะ ก็สามารถซื้อรถนะคะทั้ง ห้า คันนี้ได้แล้วนะคะ อยู่ต่างจังหวัดค่ะ ไฟแนนซ์ต่างจังหวัดก็สามารถนะคะเซ็นได้เลยนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ เอสฟาสภายใน หนึ่ง ชั่วโมงนะคะสำหรับข้าราชการนะคะ ก็สามารถ เอสฟาส ได้เหมือนกันนะคะ และนะคะดอกเบี้ยนะคะพิเศษอย่างที่แหม่มแจ้งเลยจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะ ลูกค้ารีบเลยนะคะ ก่อนที่จะถูกจองนะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ วันนี้นะคะใครที่มาออกรถกับแหม่มนะคะ ลูกค้าก็ฟรีเลยนะคะ ในส่วนของประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปีค่ะลูกค้าอ่าและนะคะลูกค้ายังไม่พอค่ะน้ำมันนะคะมูลค่า หนึ่งพัน บาทค่ะ และนะคะบริการฉุกเฉินให้อีก หนึ่ง ปีนะคะ ลูกค้าช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะให้แหม่มหน่อยนะคะ ลูกค้า สำหรับนะคะวันนี้นะคะลูกค้าใครอยากได้รถอะไรให้แหม่มรีวิวคอมเมนต์รถคันไหนคะสามารถนะคะคอมเมนต์มาได้เลยนะคะลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะลูกค้าเบอร์แหม่มจะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ค่ะ สี่ ศูนย์ สาม ค่ะ ศูนย์ หนึ่ง หก สาม ค่ะ เบอร์นี้ค่ะลูกค้าสามารถ add ไลน์เป็นเบอร์โทรได้แล้วได้เลยนะคะลูกค้า สำหรับวันนี้นะคะแหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะคะเอาลืมตอบบอกไปเลยนะคะช่วยติดตามนะคะในช่องของของแหม่มด้วยนะในช่องของแหม่มรถสวยนะคะลูกค้าและจะมีคลิปอัปเดตอยู่เรื่อยๆเลยนะคะสำหรับนะคะวันนี้นะคะแหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะคะและนะคะลูกค้าพบกับแหม่มนะคะในคลิปถัดไปนะคะว่าแหม่มจะมารีวิวรถอะไรนะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ